เอากำไป ภาษาลาวว่าอะไรกำไป
ตำจอ
ตำจ๊อก
เอาป้อมป้อมจะมาเหรอ
ท่อแหละจันทีไม่เอาท่อดูดเหรอ
ก้อนว่าเอาละ ข้างนอกเด้อค่ะ
ฮะ
เป็นตาแซ่บ
น้ำมันออกมาจากกุ้งใช่ไหม
น้ำมันออกมาจากหัวกุ้ง ตาแซ่บแซ่บ ของหมัก
เอาปันไดสีสวบคือปอกโดนแท้ สวบสวบอันแบบแซ่บๆนะสวบกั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 บ
วันนี้ที่ตัวกุ้งเลยนะ
แบบ ให้คนอยากนำ
อีอ่ะ เดี๋ยวตอนจบเอาผูกมาถ่ายรูปนะ เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ โอ้เนื้อเยอะเลย
เนี่ยอะไร
เนื้อหลายเอาสวบ
แซ่บแซ่บ
เอาสาวๆหันมาหน่อยแล้ว วิดีโอ เอาไปไหนกันคะ ย่างเลนค่ะ ทำไมย่างเลนไก่แท้ โอ้ใบอันนี้นะถ้ามันเหลืองสวยๆเนาะ นี่ใบนี้สีเหลือง ที่มันเหมือนคล้ายๆใบโพธิ์
ใช่ไหม
เขาห้องว่าอย่างวะ
เออถ้ามันเหลืองนะ
อักโจบอกเขาห้องเขาก็บ่จื้อ
อลาม สวยเลย
มีเขาห้องอย่างวะ อักโจวะใบไม้สีเหลืองสีแดงมันมองมีอยู่นะ สีเหลืองเขาที่ใส่จื้อที่เขาสีเหลืองอะไร
มันยังไม่เหลืองเนาะ นี่ ต้นไม้สวยๆอ่ะ ข้ามทาง
พวกเจ้านะลงบันไดค่ะ ไปก็ยังเป็นลง จ้ะ อืมแล้วก็ย่างขึ้นตอนนั้นเลย ลงตรงบันได ไปกันด้วยกัน ย่างขึ้นตรงตรงบันได
พี่พรต้องตบหัวมันเลย แม่บอกว่า เขานัดเจอกันนะลาวน้อยกับลาวใหญ่
ทอดมัน
โอ้สื่อกันทั้งคู่เลยพี่พร อันนี้อยู่โอสื่อเกี่ยวอันนี้อยู่โอสื่อนัดกันเดี๋ยวบอกแกไปยืนกันคนละสถานีเลย คือเจ็บหัวอยู่คือแก่นว่าเราเนี่ยเป็นโรคเกอร์ พี่พรเนี่ยก็ฝากเอาไปถามเขา
แนวอะไรอะไรนะคะคุณนาย
อ่า
คิดว่าค่ะ
ยังไง
เอากล้องใครสวย อันไม่สวยไม่เอานะ
กับข้าวยังไม่ครบเลยนะคะยังเหลืออีกเลย
ไม่สวยไหมคะ
กล้องใครสวย มาถ่ายรูปรวม
เดี๋ยวถ้าลูกสายหัวขาดก็ช่วยไม่ได้นะ
กล้องอันนี้กล้องอันนี้สุดงามอยู่เลยแหละ
นี่อะไรนี่จังกี
ยำหมากผักใส่
เอาใครรูปถ่าย
ยำมาผักไซ
เอาฟุ้งฟิ้ง
แม่น
เอาจริงด้วย
ผักไซอันมะละบอกผักไซ
ฟุ้งฟิ้งสวย
แม่นหมากมะละยำมะละ
มาละ
อืม
ให้เอายังไงมามานั่ง
โอ้สวย
มา
อยู่บ้านเราก็ไม่เคยกินเลยบักซีดานี่แหละสุกเต็ม
สวย
จะเอิ้น
หล่นทิ้ง
บักโอยภาคเหนือภาษาเหนือ
บักโอย
บักโอยนะ
บักโอยบอกบักซีดา
แม่นบ่ บักโอย
มักสีด่าเออเจ้าอะไรเอิญคือข่อยมักสีด่า
มักซีดา เออมักซีดาเนาะ
สีดา
ภาษาภาคเหนือบักโอยนะภาษาลาวแม่บ้าน
มักซีดามัน
เขาอยู่อัน
อยู่ใส่
เชียงขวาง
อยู่เข้า
อ๋อไทยเชียงขวาง
บ้านแม่คอยเชียงขวางก็ห้องบักโอยนี่นะ
อ่าอยู่เสียง
อัน น้อง
ภาษาลาวภาคเหนือ
กว้าง
น้องไผ่ข่อยอยู่เชียงขวางเด็
เออ
น้องสายเอาเมียไทยเชียงขวาง
อ๋อเสียงกว้างเอิญบักโอยอะไรนี่
เออ ข่อยก็เลยจำได้ว่ามักโอย
เออ
อ่าบักโอยโอยนี่
คอยบ่ฮู้นะอัน
เมื่อวานนี่เบิ้งอันเบิ้งขนมเวียงจันทน์เขาไปเที่ยวขนม
เอาใบบักโอยมาต้มเก็บท้องเอาใบบักโอยมาต้มแก้เจ็บท้องเลยนะ
อันเวียงจันทน์แล้วขนมเนี่ย
อืมมักซีดา
นี่อย่างละใบบักโอย
โอ้กะเพรา โอ้ผักเยอะเลย
เจ้าคนไทยเชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วนครพนม บอก
พี่จอยบอกเขาเอิ้นไปมาแล้ว
พอกลางคืนพอกลางคืนบอกไปทำกินข้าวมาไปเอ้ากูไม่มีหยังดอกปฏิบัติ
ดีแล้วพี่พรไม่ต้องเอาเลย ตกใจพี่พร
อันนี้อันอันนี้อะไรนี่แกงอะไร
อันนั้นกระเพาะปลา
กระเพาะปลากระเพาะปลา
อ๋อกระเพาะปลาเหรอ
กระเพาะปลายังไม่ได้ปรุง
ใส่ไก่
ก็กินไม่ไหวไม่ไหวแล้วพี่พรแค่นี้
เออแค่นี้ก็ไม่ไม่ไม่
เนาะ
ใครจะกินมันไปสิ
บอกกันเออ
เอามันมาบอกแล้วเมื่อวานไม่ยอมบอก
ใครทำให้กินไม่ได้กินนะ อร่อยเมื่อวานกินแล้วเนี่ยนี่เขาทำมาให้ใหม่
ใครทำกระเพาะปลาน่ะ
แต่
คนงาม
อ๋อแปม
เป็นผู้ทำกับข้าวเก่ง
สาวแปม
นี่บอกลูกเมื่อไหร่ก็บอกว่าเขาเพื่อนคนสวยบอกงี้นะ
นครพนมสาวนครพนม <laughs> อันนี้อยู่ที่ไหนนะ
สาวนครพนมคนงามคนลาวเวียงจันทน์จ้ะ
อยู่ลาวค่ะ
อ๋ออยู่เวียงจันทน์ด้วย เฟื่องอยู่อะไร
อยู่เวียงจันทน์
อันนี้อยู่เวียงจันทน์อีก
บอกแล้วถ่ายโทษสด
สาวเวียงจันทน์
เขาถ่าย
ฮะ
วิดีโอแต่บบสดเนาะ
บ่สด
เนาะ
บ่สดแต่ว่าบ่เน่าบ่บูด
นึกว่าสด นึกว่าสด ถ้าสดเดี๋ยวมันจะ
พี่ทำอาหารหน่อยค่ะ
เอ่อ
อันอันนี้ทำโชว์
น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องให้พี่พรพูด มึง
อันนี้มีไว้ให้เบิ้ง
เจอคอยว่าแต่ละ
กินไม่ได้ แจว
เจวิก เจวิกอัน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 นี้
เดี๋ยวกะปินี่
อันนี้ตำไม่กินเลย
ตำไว้กินก็ตำไว้ให้ดูใช่ไหมพริกแดงๆเนี่ยตำไว้ให้เบิ้ง
แต่พี่เอา พี่เอาไม่ถึงห้าสิบเอง
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
หอมใบอันนี้ไอ
อีตู
อีตัว เอาผักยองใช่ไหมนี่
แต่งหน้าแต่งตาเนาะ
ภาษาลาว
อืมทาปากเลย
เออรักคนไทยก็ว่า
อิ่มแล้วกินไม่หมดเหลือเยอะเลย
รักคนไทย เขาคนญี่ปุ่นเขาพูด เรื่องมารยาทมารยาททางสังคมก่อนจะสูง
เขาเรียกอะไรอ่ะเทไม่ทัดเตเหรอเหมือนผักชีโรยหน้า
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่ บอก เขาถูกสอนมาแบบนั้นเขาปลูกฝังมาตั้งแต่
เขาถูกสอน
เขารู้
โรงเรียน
เหมือนพื้นที่น่ะ
แต่งงานกันแล้วมาซื้อบ้านอยู่
ที่อยู่น่ะ
อ่า
นี่
อันนี้มันอยู่แถวซากาโมโตะใช่ไหมกับที่อยู่โอมิไมโกะนะคนที่มันอยู่น่ะแถวมันอยู่อ่ะอันนั้นก็อูรุไซ
เอาเหรอพี่
เนาะ
เหรอพี่
คนพื้นที่นั้นน่ะอูรุไซเหมือนอืมอูรุไซ
เหรอ อืมย่าเราก็เป็นคนโอซาก้าเป็นคน
อ๋ออยู่ใกล้ๆแถวบ้านเอียดเหรอ
รู้ไหมว่าย่าเราเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเขาไม่ใช่คน
มันอยู่ มันอยู่โอสึเกียวอยู่นะ
เขาไม่ใช่คนที่
หนูอยู่ไอ้ไหน
คาราซากิ
คาราซากิ
ก่อนถึงบ้านเอียดปะ
คนถึงละเอียดก่อน
ใช่ไม่ใช่ ถ้างั้นเราก็อยู่ไม่ได้
ถ้ามาจากนู่นเหรอ
เพราะว่ามันอยู่
ไป
อ๋อ
ไม่ได้
จากนี้
อ๋อไปจากเกียวโต
คนใต้คนจังหวัดอะไรนะ
นะ
กระบี่
อ่าต้องไปเอา
มาจากกระบี่ มาจากเวียงจันทร์สามคน
ไม่มันมัน
ใหญ่น้องรอง
ที่
ห่างกันปีเดียวอ่ะจันทีห่างกันปีนึง
น้องเล็ก แม่
อยู่เวียงจันทร์เหมือนกันทำไมพูดไม่เหมือนกันน่ะ
ใต้กับเหนือกลาง
ภาคเหนือเหนือกลางใต้
อ๋อเวียงจันทร์
เข้ามา
ต้นกล้องแล้วค่ะ
กลาง
เออเอาหลายๆกล่องโลด
ไปทางไหนละ
ไม่ใส่ละ เอาตั้งไว้สิมันจะได้งาม
เอาตัง
ที่ไหนเขาเฮ็ดดอกไม้ดังเฮ็ดบ่เป็นเลย
ตังมันซุ่ง
นี่บอก มินิฮาร์ท อันนี้ว่า
ฮะ
หลายหลายค่าเด้อไปเลือกเอาเอง
เงินกัมเบีย พี่พี่เอาเอาของหนูแน่ เอาของหนูแน่ เออเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวเขาแลกไลน์เนาะ
แมงกะเบีย
โดยโดย
เออจนที่ไลน์ก็หายไปเลยตอนนั้นค่อยได้อะไรเฟซบุ๊กก็หา
แม่น เฟซบุ๊ก โทรศัพท์ข่อยเพเลยมาข่อยเปลี่ยนใหม่ลืมหมดเลย
ย งาน พี่พร กดมา
ใครจะเฟซบุ๊กอันเก่าเนาะ
งามตัวน้องข่อยก็งาม
บ่งามตายเด้อที่ไทยรูปบ่งามตายเด้อ
เอาบ่เอาตั้มจอก
เชื่อไหมพี่พี่พรมองไม่เห็นนะนะมวยอะมวย
เอาตั้มจอกตั้มจอก เอาตั้มจอก
ตำจอกอีกแล้ว
เลือกเอาเอง
เลือกเอาน้องก็ส่งเอาเองส่งไปของน้อง
ว่า เราตอง พูดไทยมันเป็นอันบ่สัตว์บ่คล่องเลยเลยอาย
ไม่ต้องอาย
น้องมาพูดไหนน้องก็ส่งเอาเองด้วย
ก็เหมือนคนไทยพูดญี่ปุ่นไม่ชัดถ้าอายแล้วเราก็ไม่ต้องพูดเลยเนาะ
ขนาดคนไทยยังพูดไทยไม่ชัดเลยอันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เออไปภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางมันก็พูดต่างกันนะ
ต่างกัน
ใช่
แต่ว่ารู้เรื่องทุกทุกจังหวัดนะ
เราไม่รู้ทางใต้
เรานะ
อืม
ใต้เราก็รู้ภาษาใต้เราก็รู้
ใต้ยังไงก็มาได้เหนือยังไงก็มาได้เชียงใหม่เชียงรายอะไร
ฟังออกหมด
เข้าใจหมด
เข้าใจหมด
เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องภาษาใต้อืม
กินข้าวหรือยัง
อ่า
ถ้าฟังพูดช้าๆนะฟังรู้เรื่องอยู่ส่วนมากคนใต้ก็จะพูด
แต่ต้องให้พูดไว นี่เมื่อวานนะ
ทำอะไร อ่ะคนใต้
ถ้าพูดช้าๆเราฟังรู้เรื่องอยู่ แต่ว่าส่วนมาก
แต่ว่าทำไมอ่ะเรารู้เรื่อง
ทำไรอ่ะ
อุ้ยส่วนมาก
จับไร
อ๋อ
เขา
อ่า
หนังกินแล้ว
พูดเร็วนะเขาไม่ได้พูดช้าอย่างเอียดอ่ะ ถ้าเขาคนใต้กับคนใต้คุยกันนะ
ไปไหน
พูดไว
ยิ่งกว่าจรวดอีก
เพราะว่าเรามีคนรู้จักไงแต่ละอืมแล้วก็เลยรู้จัก
แลกลูกก่อนบ่
แต่ละแต่ละแต่ละที่นะ
โดย ข่อยยังบ่ได้เว้า
ภาษา
ค่ะ
โดยข่อยอยู่บ้าน
ภาษาเหนือ
โดย
นอกข่อยนั่นเขาอยู่เขาบ่มักได้
ก็ฟังรู้ ภาษาอีสานก็
สำเนียงเสียงเนี่ยเออเออเป็นแบบนี้แต่เราก็มาบาง
โดยเขาเลยบ่ลืมโดยเขาว่าเออ เด็กน้อยสมัยเดี๋ยวนี้เขาเว้า
บางคำ
นี่แหละมาติดกับจันทีนี่
โดยเบิด
ถึงว่าเราอยู่บ้านนอกแต่ว่าคนในเมืองเขาก็รู้
แหละเออน่ะมันไม่มีโดยเลย
โดย
ไม่มี
จันที่บอก
เจ้า
ขาเลย
ได้ยินจันที่บอกจะเทียโดยเนี่ยบอกเคยได้ยินบอกเทีย
ไม่มีค่าขา เออมันไม่มันพูดไม่มีค่าขาไง
เออแม่น
มันไม่มีโดย
บ้านนอกไปนะ บ้านนอกอะ บ้านนอกเว้ายาก
มันบอกว่าอยากอืม
โดยค่ะค่ะ
โดยก็ให้
อย่าไปถามว่าชื่อร้านอะไรอะไรนะนะโอ้
จะไปร้านเจี๊ยบ
ไม่เคยไป
เฮ้ยเขามีร้านอาหารไทยด้วยนะน่ะ
ไอ้เจี๊ยบ
ร้านอาหารเฟื่องมีร้านอะไรมั่งเดี๋ยวโปรโมท
มันก็
ดีดี
ให้ดีๆกับร้านอะไร
ดีดีกินข้าวริมน้ำสั่ง
สามสามร้าน
สามร้านอยู่เกียวโต
เกียวโตสอง โอซาก้าหนึ่ง
โอซาก้าชื่อร้านอะไรคะ
ดีด
เดี๋ยวมันก็รู้
ี
ดๆเดี๋ยวไปเที่ยวนะคะ
แหละลงเฟซีมันก็รู้เอง
ไม่
แซ่บใช่ไหม
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลจากร้านที่จะไปตอนนี้
ยังไม่เคยไป
พี่เจี๊ยบนี่เป็นหลาน
ติดกัน
อ๋อ
เป็นหลานพี่พร
ไม่ได้เป็นหลานแท้ๆหรอกหลาน
อ๋อที่โอซาก้านั่นเหรออ๋อจ้ะจ้ะ
ที่บ้าน คนบ้านติดกันนะ
โอ้คน
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันเขาจะไปอีกร้านหนึ่ง
จังหวัดไหนนะคะ
กำแพง
กำแพงเพชร
อร่อยนะเดี๋ยววันหลังให้ต้มก๋วยเตี๋ยวให้กินที่บ้านเองนะคะ
จะเขามีเพื่อนสนิทของเขา
นางอาจิมาใช้
อืม
นานาชิมาอะไร
อือใหญ่ไหม อ๋อบักอือใหญ่ฮาโลวีนบอก มันเลยมีแต่บักอือ
นี่เหรอ
น้ำเจี๊ยบนะ
กำลังตายอยู่มันจะพูดถึงโปรโมทร้านให้กันนะ
น้ำมะพร้าวมีท่อด้วย
อ่ามีเธอดู
<laughs>
เอาสร้างแม่สร้างอะไรยังอาหาร
สั่งแล้วเอ้ยยัง ย่างค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูย่าง
น้องบริไทยย่ำเลย
กล่องข้าวนะคะกล่องข้าวใบใบตาล
ส่งให้ในเด้อ
ใบตาลหรือใบจากในกล่องข้าวนี่
ใบจาก
ใบจากอ่ะ
ใบตาล จ้ะ
กล้องเขาใบตาหรือใบจากปะนะ
ปลาฮามาจิ
ทำอาชีพ
อืมฮามาชิอ๋อ
อ่ะเอาน้ำ
ลาบดิบบ่จ้ะนี่
ดิบ ปลาปลาดิบอ่ะนะ
อ๋อปลาดิบ แต่ว่าปลาญี่ปุ่น
ฮา ที่เขากินนั่นนี่ที่เขากินนั่นอันซาชิมินะ
จ้า
เออแต่ว่า
ฮามาจิลูกป่ามาบุรี
แต่ว่าปลาดิบกินเยอะแต่ว่าปลาดิบไทยบ่กิน
ลูกป่าบุรีมันเป็นฮามาจิแล้วมันก็เป็นบุรี
หมูอ่อนนี่นะ เราซื้อมาทำกินตลอดกระดูกหมูอ่อนไหนละ กระดูกต้มแซ่บกระดูกหมู กระดูกหมูอ่อน กับลาบปลา ลาบปลา เพิ่นใส่หยังคือขมๆคือบักดินไหม้นะ
ใส่บีปลาคิดว่า
ใส่บีปลาบ่ คือก้อยบักดินไหม้เด้ก้อยปลา สองสาวเมาไวน์เมาเบียร์
สาวสาวตาเติบเลย
เออ ตอนแรกว่าเมาเมาจะหลับพอเห็นของกินสนั่นแลนใส่เลย ตาสว่างเลยเห็นของกิน
กุ้งตัวบักใหญ่
กุ้งไอ้อะไรนะแม่น้
กุ้งเผา
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งในน้ำ
กุ้งแม่น้ำใช่ไหม
กุ้งในน้ำกุ้งนี้บ่แต่มี
อะ ตัวเบ้อเร่อเลย
แต่แซ่บ
โอซาก้า
แต่แซ่บครับ
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บรสเด็ด เนื้อเยอะเลย สวบสวบสวบสองสาวสวบใหญ่เลย กุ้งแม่น้ำหมดแล้วนะคะวันนี้กุ้งลายเสือต่อนะคะ กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือก็มาสี่ตัวนะคะทะเลาะกันอีกแหละมีสามคน
ก็เมื่อกี้เห็นสองกันแล้วเพิ่มอีกหนึ่งอันนี้มือกูกี่ไข่ยังไม่ได้ดิ
เอามาสามกับพอนะบ่ต้อง ไม่เป็นอย่าง จริงๆแล้วมาสามกับพ่อ บัวกินรถเท่าประมาณ แต่พี่ได้กินรถแต่พี่มา
วิดีโอมันสิได้เลื่อนไว้แบบนี้มันเห็นเบิดเนาะอ่ะกำไป กำไป กุ๊กกับเจ้าของร้านกำไป
เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเด้อค่ะ
แมน
อร่อยทุกอย่างเลยกุ๊ก
ว่าจะอิ่มไม่อิ่มกินเจี๊ยบเจ้าของร้านกับลูกค้าตำตำจอกัน
ซื้อร้านนี้กับร้านสบาย
สบายสบาย
สบายสบาย
ร้านสบายสบาย อยู่โอซาก้าวะอยู่ใส่เกียวตัว อยู่โอซาก้า อ่าเป็นตาแซ่บ
จ้า ถ่ายวิดีโอ กันฟ้าผ่า เวลาเวลาฟ้าผ่าลงมามันก็มาติดตัวนี้เหรอ
ไปที่อื่น
อ๋อ ของหลวงใช่ไหม
คามินาริโบชิค่ะ
แต่ว่าเขาว่ากัน ของหลวงอ๋อของหลวงสร้างขึ้นมา กันฟ้าผ่า เป็นกลม
แม่เขากลับมาแล้วไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายเจ้าว่าว่า
เกียวโตนะคะ ตั้งไว้ว่าคน
ตาลงไป
ฮะ
นี่ออกเที่ยว